สวยได้วายช่อง2 2อัน มาดิ คูณ10มาดิ บึมบัมซัมเบ้2 3 40โอ้โหขาด scatter โอเคครับ สวัสดีวัยรุ่นสายเดิมพันฮะ ตอนนี้อยู่ในช่องแปะติดปั่นนะฮะ เราอยู่ในค่ายโยดาสล็อตครับ ตอนนี้อยู่หน้าเกมมาจองเว2นะครับนะฮะ เดี๋ยวขอรีเสียงก่อน เราอยู่มาจองเว2นะครับนะวันนี้ก็ทุนเข้ามา 5,000 นะฮะ เดี๋ยวเราลุยกันที่ bet 40เลยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวลุยกันดูนะครับ เดี๋ยวขอยังไม่เปิดเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวขอลองซ้อมก่อน นะ <laughs> ครับ ใครเข้ามารับชมเหมือนเดิมนะ อยากตาม ดูที่คอมเมนต์นะครับ แต่ขออายุ 18 ปีขึ้นไป ใครที่สนใจเครดิตฟรีเห็นคอมเมนต์กันมานะครับ กดไปที่ลิงก์นะครับ เขามีกิจกรรมแจกทุกวันนะครับนะฮะเครดิตฟรีมีทุกวันนะครับ กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ add เข้าไปในไลน์นะฮะ เดี๋ยวลองลุยกันดูกับเกมนี้นะครับมาจองเวนะครับมาจองเว2เดี๋ยวขอสาดเทอร์โบเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอสาดเทอร์โบนะครับ ว่าเป็นยังไงรอบนี้แบบเกมนี้ทุน 5,000 จะรอดหรือเละนะครับ ลองดูนะครับ ช่วงนี้จะเล่นมาจองเว2บ่อยนะครับ บ่อยหน่อยนะครับ เป็นเกมช่วงนี้เกมยอดฮิตเลยนะครับ ส่วนเกมใหม่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เกมใน PG เนี่ยนะครับ ลองดูเดี๋ยวจัดเกมนี้ให้มาจองเว2ตัวนี้จะเป็นตัวคูณนะครับขยับตัวคูณ เกมนี้ต้องให้ตัวทองแตกบ่อยๆนะ ตัวทองแตกมันจะเป็น Y 76 Y ช่อง4ไม่ได้ใช้นะครับ Y ช่อง3ไม่ได้ใช้อีก เบ็ด40ขอมีกำไรสัก 4,000 แล้วกันนะครับ มีกำไรสัก 4,000 แล้วก็ bye bye แล้วนะครับ สวย Y ช่อง2 2ตัวไม่ได้ใช้ หลังๆนี่เป็นไรว่า Y แบบ Y ช่อง2แบบไม่ได้ใช้เลยอ่ะ Y ช่อง2ไม่ได้ใช้เลย ปกติได้ใช้หลอดนะครับ228สวย scatter 3ตัวนะครับ สีแดงๆนะ3ตัวนะครับ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับ bet 40เป็นคนชอบเล่นเปิดเทอร์โบนะครับ อยู่ที่คนชอบเลยครับ บางคนชอบลุ้นหน่อย ก็ไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะครับ ค่อยๆให้มัน run ไปเรื่อยๆนะครับ แต่จากส่วนตัวที่เล่นมาไม่รู้ติดใจเทอร์โบมากนะครับ มันได้เสียเร็วดีนะครับ 368มีวายช่อง2สวย วายช่อง3วิธีโอ้โหไม่ได้ใช้คูณ5กะว่าได้ใช้คูณ5ซะหน่อยเงินรางวัลก้อนโตครับ860ทุน 5,000 แบบนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยเมื่อกี้ถ้าได้ใช้วายช่อง3นี่ คูณ5มาแน่นะครับ ต้องกดช้าหน่อยแล้วนะครับ กดไวๆรู้สึกจะโดนเร็วเหลือเกิน หรือบางคนไม่กดก็ได้นะครับมันมี auto นะ เปิด auto run มา scatter 2ตัว มีให้เห็นแล้ว scatter 2ตัวเพิ่งจะมีให้เห็นนะครับ วายช่อง2ไม่ได้ใช้ด้วย อะไรวะเนี่ย บางทีเราลุ้นให้มันเข้า scatter บางทีมันก็เกลือนะครับ นะ ลุ้นให้มันบวกดีกว่าทุกตานะครับ พยายามให้มันบวกทุกตาดีกว่า บึมบัมซัมเบ้ 1,000 สวย มีวายช่อง3ต่อ งามแท้ 1,382 เงินรางวัลก้อนโต โอเคแบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนะเล่นหน้าข้างนอกเนี่ยให้มันบวกก็โอเคแล้วนะครับ มันดีหมดแหละนะครับขอให้มันบวกอะนะครับ โหวายช่อง4ได้ใช้ยาก ขอมีกำไร 4,000 พอ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า scatter 2ตัวรอลุ้นอีกตัวเดียว ไม่หล่นว่ะ2ตัว วายช่อง4อีกแล้ว โอ้โหได้ใช้เฉย ตอนนี้เรายังทรงๆอยู่นะครับเท่าทุนอยู่240สวย สั่นเหมือนจะมี scatter หล่น กำไร 4,000 นะครับ bye bye ทันทีนะครับ เป้าหมายเนี่ยพุ่งชนนะ หรือบางทีอาจจะไม่ถึงแล้วมันเราบวกเราก็พอก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำตามเป้าบางทีนะครับ ขาดตัวเดียวช่องแรก2ตัวไม่แตกเลย โอ้ย ต้องลุ้นหน้าเหลืองให้มันมาเยอะๆนะครับ เหลืองๆมาไว้ก่อนนะครับแล้วแตกนี่เฟี้ยวเลย สวยมีวายช่อง2วายช่อง2ไม่ได้ใช้อีกแหละ ปกติช่อง2นี่ไม่เคยพลาดเลยนะ แต่มีช่อง2ไม่ค่อยได้ใช้เลย มา scatter มาหน่อยดิ เข้า scatter แล้วปังๆนี่ เลิกกันที ไม่มีแตกเลย ไม่มีมาแบบให้แบบลุ้นแบบดีใจเยอะๆหน่อย แต่เราตัวได้น้อยวาย มาหล่นมาดิ ขาดตัวเดียว ลุ้นให้ scatter มันหล่นอ่ะเมื่อกี้นะครับ วายช่อง4จะได้ใช้เหรอเนี่ย ไม่ได้ใช้ มาขอแตกแบบเยอะๆหน่อยดินะครับ ไม่ค่อยอยากลุ้น scatter แล้ว วายแตกเหลืองๆนี่แตกตอนคูณ3นี่โคตรสวยเลย โอ้โหเนี่ยช็อตเหลืองไม่แตกวายมันไม่ค่อยไหลอ่ะนะครับ 2ตัวมา scatter มาหน่อยดิ ไม่มีแต่2ตัวไม่มี3ตัวเลย วายช่อง3ต้องเบิ้ลคูณ5บ่อยๆนะมันต้องมีวาย เนี่ย2ตัวอีกแล้ว มา3ตัวเลยก็ได้ไม่โกรธ โอ้โหขาด2จุดแถว3มา2ตัว เลยลุ้น ขาดทีเดียวดูดิ ไม่งั้นแตกแน่ โหเสียดายว่ะ วายช่อง2มาโอ้โหวายช่อง2ไม่ได้ใช้ มาใช้หน่อยวายช่อง3 155สวย อะไรไว้ก่อนแตกไว้ก่อนนะครับ ชักร้อนแล้วนะครับ ไม่บุ้มบัมซัมเบ้เลยวันนี้104 อยากให้มา scatter 3ตัวจังเลยตอนเนี้ยนะครับติดลบแล้วตอนนี้ลบอยู่ 2,000 ด้วย ขาด5จุดช่องแรก เนี่ย ช็อตเหลืองเนี่ยน่าให้มันแตกมากเลย ซีดเลยนะครับ มาแล้วว่าแล้วแม่งมา2ตัวแบบ มา2ตัวบ่อยๆมาขอคืนหน่อยวะนะถ้าคุณก็ยังดีรอบนี้นะครับถ้ามันให้นะ มาลุ้นกัน10หมุน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่มีแตกอะตรงเนี้ยถ้าอยากให้มันแตกตรงคูณ6แล้วใช้วายอะนะครับ เหลืออีก3หมุนเองแตกมาเถอะไม่ค่อยไหลเลยอะ ยังไม่ถึงคูณ10เลย ทีต้องแตกนะไม่แตกเสร็จเลย เรียบร้อยโอ้โห เข้าแบบนี้428 10เท่าจากยอดเบ็ด โคตรเกลือ สงสัยวันนี้จะไม่ใช่วันของเรานะฮะ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับเดี๋ยวเล่นเหลือ 3,000 แล้วกันนะเพราะว่าดูทรงแล้วเข้า scatter แล้วมันเกลือแบบนี้ ไม่ไหวจริงๆ ยอมเสียสัก1,000 2,000แล้วกันรอบนี้ เฮ้ยไม่มีลุ้นเลยโอ้โหขาดตัวเดียว ดูดิ ปิ่มปิ่มมาเลยอะนะครับเมื่อกี้ scatter ปิ่มมาแล้วอะ เสียดายมากเมื่อกี้ ไม่งั้นนะแตกมันได้ลุ้นเข้าอีก โอ้โหช่องสุดท้ายเมื่อกี้ สี่เหลี่ยมไม่มีเลยช่องแรก สงสัยวันนี้จะเรียบร้อยนะครับ มาจองเวน เอาอีกหน่อยแล้วกันนะ อีกหน่อยแล้วกันนะ รู้สึกก็ไม่ค่อยอยากจะยอมแพ้มันเลย <laughs> โอ้โห เข้า scatter มาให้แก้ตัวสักทีดินะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเจ็บมากนะครับแต่ก็เจ็บอยู่นะครับ พอ 2,000 กว่าแล้ว อยากจะเพิ่ม bet มากเลยนะครับเดี๋ยวขอไล่เลยแล้วกัน ลุย bet 60เลย ขยับเลยนะครับ โดนก็คือโดนนะครับวันนี้ ไล่ขยับ bet ไล่หาเลยนะครับไม่แตก bet 40ขยับไล่เลย มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ4 scatter ด้วยมา นี่แหละโอกาสรอด12หมุนไปลุยดู นะครับ โอกาสรอดของเรา bet 60ด้วย มาขอคูณ10อะไปถึงคูณ10ได้ไหมเนี่ย ไม่ถึงคูณ10คูณ10ไม่ได้ใช้ ยังนิ่งอยู่อีกแล้วอ่ะ อย่านิ่งบ่อยเดสวยได้วายช่อง2 2อัน มาดิคูณ10มาดิบึมบัมซัมเบ้2 3 40โอ้โหขาด scatter อีกตัวหนึ่งด้วย มาค่อยมีกำลังใจหน่อยไล่ bet ปุ๊บแตกปั๊บเลย โอ้โหเหลือ7หมุนขอมีกำไร 4,000 เราพอเลยนะครับ มาเมื่อกี้หน้าแบบอีกดอกหนึ่งอะนะครับ อีกดอกหนึ่งโคตรสวยเลยเมื่อกี้เพราะมันถึงคูณ10แล้ว ดูทรงเลยที่เหลือจะไม่ค่อยแตกแล้วแน่เลยโอ้ยังแตกอยู่เว้ย มายังแตกอยู่เว้ย2ทีนี้ขออีก 3,000 นะ 2,000 กว่าเอง จะได้ไหมเนี่ย ไม่ให้แล้ว ยังให้อยู่วายช่อง2ช่อง3ด้วยมา480โอเคโอเคนะกลับมามีกำไรแล้วนะครับ กลับมามีกำไรแล้วนะครับโอเคไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย bet 60กำลังดี นะครับ bet 60กำลังดี ทุน 5,000 ตอนนี้มีกำไร 1,700 แล้วไล่ bet เข้าหาเลย นะครับ วันนี้ไล่ bet ได้ผลนะใช้ได้ผลเลยนะครับ ไล่ bet มันมาเลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่อยากขยับขึ้นไปถ้าขยับขึ้นอีกก็เป็น100แล้วเนี่ย ไปดูดิ100แต่ยังไม่อยากไปถึงอะนะครับขออยู่60ก่อน ขออยู่60ก่อนเผื่อมันแบบดีอยู่นะ เรายังไม่อยากขยับไปแรงกว่านี้นะครับ เมื่อกี้40ผมไม่แตกเลยขยับปุ๊บเข้าฟรีทันที แบบนี้ค่อยแบบชื้นใจหน่อยนะครับ แตกให้สวยๆหน่อยดิสักดอกหนึ่งนะครับ ขอสักดอก วายช่อง2ได้ทำงานแล้ว มีวายช่อง2ได้ใช้คูณ5โหเมื่อกี้ตัวน้อยไปหน่อย เมื่อกี้ตัวน้อยไปหน่อย วายช่อง2ช่อง3เนี่ยมันได้ใช้ตัวน้อยๆไปหน่อย ไม่มี ไม่งั้นตัวเหลืองแตกขาดช่องแรก ไม่งั้นได้วายช่อง2ช่อง3เลย ส่งดีอะเนี่ย มา scatter เข้ามาอีกทีดินะครับ เผื่อจะรอด ดอกเหลืองเมื่อกี้บานเลยแต่ไม่แตก หรือต้องขยับขึ้นไป100นึงอะแต่ไม่อยากขยับแล้วอะนะครับ เพราะ60นี่มันก็แรงแล้วนะครับ วายช่อง2ได้ใช้ไว้ เริ่มนิ่งแล้วอะ เริ่มนิ่งๆแล้วอะ เราเล่นให้เหลือเท่าทุนดีกว่าถ้าโดนก็วันนี้ไม่มีโดนแน่นะฮะ มาจองเวไม่ได้กินเราแน่วันนี้นะครับ เต็มที่เราก็เล่นลดไปเหลือเท่าทุนพอ นะครับ ที่มีกำไรแล้ว 2,000 กว่าไม่เลิก แต่ก็ยังโอเคนะไม่เป็นไร วายช่อง2สวย ตอนนี้ลุ้นให้ scatter มาอย่างเดียว3แถว3 3มาแล้ววายช่อง2ช่อง3สวย บึมบัมซัมเบ้เลยดอกนี้ มามี 7,000 แล้ว มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว จากที่นิ่งๆมานานนั้นเนี่ย ไม่มีเหมือนกันเลยเนี่ยช่อง3กับช่องแรก เรียบร้อยมาแล้ว scatter ปะดอกนี้ต้องให้เราแล้ว10หมุนไปลุยกัน สงสัยมาจองเวโดนเราแล้วเอานี้นะครับ อย่าเกลืออย่าเป็นเกลืออย่างเดียวพอรอบเนี้ยขอให้มีแต่สัก 2-3 พันก็โอเคแล้ว เฮ้ย คิดว่าจะไม่แตกเลย วาย2ขีดแถวแรกไม่มีเหรอโอ้โห2ขีดแถวแรกไม่มี อะไรวะเนี่ย โอ้โหดอกนี้ไม่แตก โอ้โหดอกนี้ก็ไม่แตก ดอกนี้ก็ไม่แตก เฮ้ยดอกสุดท้ายขอแตกเถอะ โอ้โห เรียบร้อย120 โอ้โหหัวร้อนเลย นะครับ เจอดอกเมื่อกี้เข้าไปหัวร้อนเลยบอกแล้วนะว่า มันมีแบบเกลือนะเข้า scatter ไม่ใช่ว่ามันจะบวกอย่างเดียวนะ บวกจะเกลือแม่งเกลือแบบ เค็มแบบ เค็มเกินอ่ะนะครับบอกเมื่อกี้นี่เค็มมาก เค็มแบบพูดไม่ถูกเลยเจอดอกเมื่อกี้เข้าไป120 บาท ช็อตนี้ น้ำตาจะไหลกันเลยทีเดียว วายช่อง2โอ้โหขาด3 5หัวเราะเลยอ่ะนะครับ แม่งมายอดเมื่อกี้เหมือนหัวเราะใส่หน้าเราเลย ตอง5เลย โอ้โหดอกยังเจ็บแค้นดอกเมื่อกี้อยู่อ่ะโอ้โห270เจ็บแค้นดอกเมื่อกี้มากนะครับ ดอก scatter เมื่อกี้ทำจุกมาก วายช่อง450คิดว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว เนี่ยลุ้นให้มันข้างนอกแตกดีกว่าเข้า scatter แต่ scatter ถ้ามันจะแตกมันแตกง่ายกว่าอยู่แล้วแหละนะครับ เสียดายมาก ตอนนี้มีกำไรอยู่ 2,000 นะฮะ หรือเราจะพอซ้ำนี้นะครับ เราไปดีกว่าเราไม่อยู่แล้วนะครับมีกำไร 2,000 ลองเปล่าเล่นๆไปดูนะครับ วันนี้เกือบไม่รอดเหมือนกันนะกลับมาจองเว2นะครับใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนรักทุกคนครับผม